สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ ก็มีกันที่เกม Ragnarok X Next Generation นะครับเดี๋ยวนี้จะพาทุกคนครับมาดูกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นกิจกรรมอะไรตามได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like ฮะ ติดตามช่องนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวกดออกจากการถ่ายรูปก่อนนะครับ ก็ให้ทุกคนครับเข้าไปที่นี่ครับไดอารี่คู่หูนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เมื่อจิ้มเข้ามาครับก็จะเจอในส่วนของตารางครับ เหมือนเขาจะให้เราครับเป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋านะครับ ซึ่ง กิจกรรมนี้ครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดนะฮะก็คือวันนี้เลยนะครับ เดือนแปดนะจนถึงสิบห้าครับสิงหาคมนะครับ ระยะเวลาอีเวนต์ก็หนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมเจ็ดวันนะฮะ ก็มีอะไรบ้างอ่ะตรงนี้ก็ในส่วนนี้ก็ ใช้เพชรชมพูเนาะ สามพันหกร้อย เพชรชมพูเนาะในการทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้งนะครับผม ถ้าเป็น วี ไอ พี ครับจะเสียแค่ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับผม ก็ทอยได้เท่าไหร่ก็ วิ่งไปตามจุดนั้นๆนะครับ แล้วก็จะได้ของเลยนะ ได้ของต่างๆนะครับผม ที่ drop ตาม แพลตต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ มีพวกผลไม้ต่างๆเนาะแอปเปิล อ่าแครอทนะครับองุ่นอะไรพวกนี้เนาะ ก็มีจำนวน ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะฮะ มาดูในส่วนของรางวัลที่ได้รับนะครับ ของแต่ละรอบนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเรา หมุน ลูกเต๋านะครับทำลูกเต๋าครบสิบรอบนะครับ ก็จะได้สมุดการ์ดนะครับ ต่อไปครับยี่สิบรอบเราจะได้เป็น costume ส่วนหัวนะครับ เป็นผึ้งนะฮะ costume ผึ้งนะครับ ก็น่ารักดีครับ ส่วนครบสี่สิบรอบครับ เราจะได้ในส่วนของแพ็กกาชาปองนะครับ มันก็จะได้ สามารถเลือกครับ เอ็ม วี พี Coin Mini Coin แล้วก็ Bakery Coin ได้นะครับ ผมก็ไปเลือกกันได้นะครับ ส่วนใครที่ทำได้ถึงแปดสิบรอบนะครับ ก็ได้สัตว์ขี่ครับที่เป็นในส่วนของอ่า Buzzing Honey Coop นะครับ ก็ยากนิดนึงนะแปดสิบรอบโคตรเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันครับมันเป็นยังไงนะ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ต่อมานะ speed สี่นะครับ ก็ทั่วๆไปนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะโหแปดสิบรอบเพื่อ สัตว์ขี่ผึ้งนะครับ ต่อมาผมเรามาดูในส่วนของไอ้ผลไม้ครับพวกแอปเปิลพวกแครอทครับ เมื่อมันได้มันมาครับเลยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ให้เรากดไปที่แสดงรางวัลนะครับ ที่มันอยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ มันจะบอกว่า ผลไม้ที่เราได้มาจากการทำลูกเต๋าแต่ละช่องนะครับ มันสามารถที่เอาไปใช้แลกอะไรได้บ้างเนาะหรือเอาไปทำอะไรได้ได้บ้างนะครับ ผม ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แสดงรางวัลนะซ้ายบน เมื่อทุกคนกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่านี่ครับ ให้เราเอาของสะสมทั้งหมดนะครับ อย่างอของรางวัลชิ้นแรกนะครับ ที่น่าสนใจก็เป็นคอสตูมชุดผึ้งนะครับ เป็นส่วนลำตัวนะ ก็ใช้อะไรบ้างอ่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ เป็นหลักพันเลยครับ Apple พันเก้านะครับ แครอทหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ อะไรเนี่ย ตัวขาวๆแปดร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็องุ่นนะฮะ โห ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ กี่รอบเนี่ยถึงจะได้นะฮะ นี่ครับ ถ้าได้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับ เราก็มากดแลกในส่วนของชุด costume ผึ้งได้นะครับ เป็นชุด Limited Edition นะครับ ก็แนะนำให้แลกชุดก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะมันไม่ได้มีมาตลอดนะ มันมีแค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อมาผมก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับไอ้กล่องสามสีนี่เป็นพวกกล่องอ่าพวกกล่อง Refine Enchant พวกอุปกรณ์ Enchant Upgrade อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อ่ากล่องอัพอุปกรณ์ อ่า Shadow นะครับ ก็ไปแลกกันได้นะ ส่วนตารางที่สองครับ เป็นการแลกวัตถุดิบนะครับ ซึ่งเราเอาวัตถุดิบที่ต่างชนิดกันมาแลกกันนะครับ อย่าง Apple นะครับ เราสามารถใช้แครอทกับไอ้ตัวขาวๆนะครับ แลกเป็น Apple ได้เนาะ ก็อีกหลากหลายอย่างนะครับ ก็ไปทำกันได้นะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการแลกรางวัลนะครับผม ต่อมาผมนอกจากที่เราใช้เพชรชมพูแล้วครับ เราสามารถเอาคูปองมา ทอยลูกเต๋าได้ฟรีนะครับ ซึ่งเราหาได้จาก Carnival นะครับ นี่ครับ ให้เราทำ quest ประจำวันปกติให้หมดนะครับ แล้วก็สะสม Active Point นะครับ ปกติแล้วเรามาเปิด Active Point เนี่ย เราจะได้แค่ในส่วนของเพชรชมพูนะครับ ในประจำวันนะ พอครบหนึ่งร้อยนะครับ แต่นี่ครับมันจะมีในส่วนของ อ่าคูปองมาครับ เป็นกาชาคูปองมาเนาะ นี่ครับ อย่าง ยี่สิบ point ก็ได้หนึ่งใบนะครับ สี่สิบ point ได้หนึ่งใบ หกสิบ point ได้สองใบนะครับ แปดสิบ point ก็ได้สองใบ ส่วนสุดท้ายครับ หนึ่งร้อย point จะได้สามใบครับ ไปเสร็จแล้วเราจะได้ทอยลูกเต๋าฟรีๆนะครับ วันละเก้าครั้งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทอยให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน เดี๋ยว ผมยังไม่มีใบคูปองนะครับ เดี๋ยวผมใช้เพชร สามพันหกร้อย เพชรชมพูครับ อ่า ทอยให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค นี่ครับเขาบอกว่าถ้าเป็น วี ไอ พี ครับ จะลดให้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค โอ้โห ได้หกเลยครับ โอ้โห ได้เป็น อ่า Odin Blessing นะครับ ระบบเกมนะครับ ก็จะให้ในส่วนของ Odin Blessing มานะครับ ซึ่งเราสามารถเอา Odin Blessing นะครับ ไปฟาร์มครับ monster เนาะ แล้วก็จะได้รับในส่วนของ อ่า พวกผลไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งเอามาสะสมในการแลกของรางวัลได้นะ เพราะลำพังเองที่เราทอยลูกเต๋าครับ มันไม่มีทางได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ซึ่งมันต้องใช้จำนวนครั้งเยอะ แล้วก็รอบเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ เราเนี่ยมีคูปองฟรีแค่วันละเก้าใบนะครับ คือการที่จะให้ได้สิบรอบ ยี่สิบรอบ สี่สิบรอบ หรือแปดสิบรอบเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันต้องใช้เพชรชมพูในการเปย์นะครับ ซึ่ง อ่า สายฟรีก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครอดทนก็ทำได้นะครับ แต่ผม ในใจผมเนี่ย ผมคิดว่าผมคงจะเอาแค่ในส่วนของการ์ดกับ อ่า costume ส่วนหัวก็พอนะครับ เพราะว่าไม่ได้หวังเยอะนะฮะ เพราะว่าไม่อยากใช้เพชรชมพูไปเยอะมากกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ ไดอารี่คู่หูผจญภัยนะครับ เดี๋ยว ก็จะไปทำการเก็บสะสมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแลกรางวัลกันนะฮะ ก็ให้ทุกคนดูเนาะ อย่างที่ผมบอกครับ เต็มที่ผมก็คงได้ประมาณแค่ยี่สิบรอบนะ วันหนึ่งอ่ะมันแค่เก้าใบอ่ะ มันคงได้รอบสองรอบเองแหละครับ ในการฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องเสียเพชรชมพูนะ แต่ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ก็ไปไปกันได้นะครับ โอเคผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ชุดคอสตูมแล้วกันนะฮะ นี่ครับ เข้ามาที่ตู้เสื้อผ้านะครับ ชุดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตัวละครผู้ชายผู้หญิงก็จะต่างกันนะครับ ซึ่งผมเป็นตัวละครผู้หญิงนะก็ ผมว่าชุดมันก็ดูน่ารักดีนะครับ ผู้ชายนี่ที่ผมไปเห็นมาก็จะเป็นแบบอ้วนๆพองๆนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะ หวังว่าทุกคน อ่าคงชื่นชอบแล้วก็ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกด like กด share นะกด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ